สถานการณ์ในพม่านะฮะสหรัฐอเมริกาก็ออกแถลงการณ์ฮะนำคนของตัวเองออกจากประเทศ ส่วนในประเทศไทยฮะตอนนี้ก็มีการวิตกว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่นะครับก็มีการเตรียมเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ อพยพประชาชนนะฮะออกจากประเทศพม่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในภาพรวมนะครับสถานการณ์ตอนนี้ราคาน้ำมันก็ยังคงต่ำลง นะครับแต่เรื่องโควิด สิบเก้า ยังคงติดกันอย่างต่อเนื่องฮะ ฝรั่งเศสก็ทำการล็อกดาวน์ญี่ปุ่นก็กำลังจะทำการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอีกรอบหนึ่งส่วนไทยยังโอเคนะยอดผู้ติดเชื้อดีขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเดี๋ยวมาเริ่มต้นในเรื่องของปรากฏการณ์ในเรื่องของการต่างประเทศ การต่างประเทศที่น่าสนใจฮะราคาน้ำมันลดลงอย่างต่อเนื่องฮะทองฟื้นแรงยี่สิบเก้าดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ปิดผสมผสานจับตาแผน ลงทุนของโจไบเดน ราคาน้ำมันขยับลงนะครับกังวลการฟื้นตัวของตลาดหลัง โอเปก พลัส นะฮะปรับลดปริมาณการเติบโตอุปสงค์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วน Wall Street ปิดผสมผสานในกรอบแคบๆ จับตารายละเอียดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของโจไบเดนขณะที่ทองคำปรับขึ้นได้แรงหนุนจากข้อมูลการจ้าง ผวาสงครามกลางเมืองนะครับวอนคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น ลงมือหยุดความรุนแรงในพม่า นะครับทูตพิเศษของสหประชาชาตินะครับประจำพม่าวิงวอนให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ นะครับ ลงมือในยามวิกฤตที่เกิดลุกลามบานปลายในพม่าเตือนเป็นความเสี่ยงของสงครามกลางเมืองและสงครามนองเลือดในขณะที่คณะ รัฐประหารนะครับยังคงใช้ความรุนแรงปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงฝักใฝ่ประชาธิปไตย เป็นที่ฮือฮาอย่างมากนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์มีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี BioNTech และ Pfizer นะครับเปิดเผยว่า วัคซีนของพวกเขามีประสิทธิภาพต่อต้านไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเด็กอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี พร้อมหวังได้รับการอนุมัติใช้กับ คนรุ่นเยาว์นะครับก่อนปีการศึกษาถัดไป ต้านไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับฝรั่งเศสต้องยกระดับสู่การล็อกดาวน์นะครับประเทศรอบที่สามสกัดโควิด สิบเก้า หลังตายเฉียดแสน นะครับประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองนะครับออกคำสั่งให้ฝรั่งเศสเข้าสู่การล็อกดาวน์ทั่วประเทศเป็นรอบที่สามและเผยว่าโรงเรียนต่างๆต้องปิดการเรียนการสอนเป็นเวลาสามสัปดาห์ในขณะที่เขาพยายามรับมือกับการแพร่ระบาดรอบที่สามของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เสี่ยง ทำให้คนล้นโรงพยาบาล จากเหตุการณ์ในพม่านะครับจีนก็ตอบกลับแบบนิ่มๆสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้ใช้อิทธิพลจัดการพวกอยู่เบื้องหลังการรัฐประหารในพม่า จีนควรใช้อิทธิพลจัดการพวกอยู่เบื้องหลังนะครับการรัฐประหารในพม่า จากเสียงเรียกร้องของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาพร้อมระบุความรุนแรงในประเทศแห่งนี้ไม่เป็นประโยชน์กับปักกิ่งอย่างไรก็ตามนะครับทางแดนมังกรยังคงตอบกลับนิ่มๆบอกต้องเห็นพม่าเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยแต่ไม่ขอคว่ำบาตรใดๆต่อพันธมิตรแห่งนี้ เกิดเหตุระทึกในแคลิฟอร์เนียปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตสี่รายเด็กหนึ่งส่วนมือปืนได้รับบาดเจ็บสาหัส เกิดเหตุกราดยิงที่อาคารสำนักงานแห่งหนึ่งในมณฑล ออเรนจ์นะครับในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงค่ำวานนี้ เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตสี่รายเป็นเด็กหนึ่งคนส่วนผู้ต้องสงสัยถูกตำรวจนะครับยิงได้รับบาดเจ็บและสามารถควบคุมตัวไว้ได้สำเร็จ สุดอ่วมเลยทีเดียวฮะชาวตุรกีติดเชื้อพุ่งวันเดียวฮะ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยสอง รายนะสูงสุดตั้งแต่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดจอ ฟื้นล็อกดาวน์ขึ้นมา กระทรวงสาธารณสุขของตุรกียืนยันพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้น สามหมื่นเก้าพันสามร้อยสอง รายในรอบ ยี่สิบ ชั่วโมงนะฮะทำสถิติยอดผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุดนับตั้งแต่ไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดในประเทศแห่งนี้ นาวานีฮะคู่ปรับของวลาดิเมียร์ปูตินขู่อดอาหารประท้วงโวยไม่รับการรักษาขณะถูกคุมขัง นะครับอเล็กเซ นาวานีนะครับนักการเมืองฝ่ายค้านของรัสเซียที่ถูกคุมขังในเรือนจำนอกกรุงมอสโกประกาศอดอาหารประท้วงจนกว่าเขาจะรับการดูแลรักษาทางการแพทย์อย่างเหมาะสมนะครับโดยอ้างว่าตนนั้นมีอาการเจ็บที่หลังและขาทั้งสองข้างอย่างรุนแรง มากันที่ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็ฟื้นคุมเข้มโอซาก้าและอีกสองจังหวัดนะ หลังยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับมาพุ่งสูงขึ้น รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมประกาศใช้มาตรการคุมโรคฉุกเฉินนะครับในพื้นที่เขตโอซาก้าและสองจังหวัดซึ่งรวมถึงลดชั่วโมงการทำงานขอความร่วมมือทำงานที่บ้าน นะครับและงดกิจกรรมสันทนาการเช่นการร้องคาราโอเกะเป็นต้นหลังตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มกลับมาสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ประเทศไทยนั้นยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นปรากฏว่าต่ำลง เป็นที่ฮือฮาอย่างมากสำหรับ Microsoft ฮะขณะที่สัญญามูลค่า ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับกับกองทัพสหรัฐอเมริกาส่งแว่น ติดกล้อง Reality นะครับ HoloLens นะครับเทคโนโลยี เอ อาร์ เสมือนจริงใช้ในทหาร นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ากองทัพของสหรัฐอเมริกามีการแถลงว่าบริษัท Microsoft ชนะการประมูลได้ประมูลมูลค่า ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐในการสร้าง เครื่องสวมศีรษะนะครับติดไฮโดรเลนด้วยเทคโนโลยี โลกเสมือนจริง นะครับสามารถ ผสมผสานแห่งความจริงให้กับทหารในสงครามจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ชุดนะครับ ระยะเวลา สิบ ปี ในเชิงงานวิเคราะห์แล้วนะครับสถานการณ์โดยรวมของโลกขณะนี้น่าสนใจฮะโดยเฉพาะเรื่องของสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ฮะรายงานเพิ่มเติมบอกว่าหุ้น Microsoft พุ่งขึ้นทันที ในช่วงบ่าย นะครับหลังจาก การประกาศข่าว Microsoft ชนะสัญญามูลค่า ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐที่มีกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับโดย หุ้นเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไปอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงเวลาสิ้นสุดการซื้อขาย ข้อตกลงที่มีความสำเร็จหลังจาก Microsoft นะครับได้เป็นคู่สัญญาจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกาในการสร้างระบบเสมือนจริง นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบแปด โดยข้อตกลงใหม่จะเป็นการต่อยอดจากโครงการเดิมนะครับซึ่งเป็นแว่น ไฮโลเลนนะครับตามปกติที่ไม่มีการเพิ่มเติมเทคโนโลยีสนธิราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐทำให้ผู้สวมได้เห็นภาพไฮโลเลนซ้อนอยู่ กับภาพสิ่งแวดล้อมตรงกับหน้าตรงกับการควบคุมด้วยมือและเสียงนะครับซึ่งโดยอุปกรณ์เบื้องต้นเนี่ยนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ใช้ทดลองในปี สองพันสิบเก้า นั้นสามารถที่จะแสดงเข็มทิศ แผนภูมิความร้อนที่จะชี้ไปถึงบุคคลในที่มืดในระบบนั้นแสดงให้เห็นว่าสามารถถูกใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของพม่าตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ในพม่า นะฮะสหรัฐอเมริกาก็ออกแถลงการณ์นำคนของตัวเองออกจากประเทศส่วนในประเทศไทยฮะตอนนี้ก็มีการวิตกว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่นะครับก็มีการเตรียมเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ อพยพประชาชนนะฮะออกจากประเทศพม่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในภาพรวมนะครับสถานการณ์ตอนนี้ราคาน้ำมันก็ยังคงต่ำลง นะครับแต่เรื่องโควิด สิบเก้า ยังคงติดกันอย่างต่อเนื่องฮะ ฝรั่งเศสก็ทำการล็อกดาวน์ญี่ปุ่นก็กำลังจะทำการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอีกรอบหนึ่งส่วนไทยยังโอเคนะยอดผู้ติดเชื้อดีขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ภาพรวมตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นนะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจฮะเพราะว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้น ในประเทศไทยกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนฮะ พายุนะฮะที่จะพัดถล่มเข้ายังประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าพายุดังกล่าวนั้นจะมีความรุนแรงและสร้างความเสียหายในขณะที่ กรมชลประทานก็ประเมินว่าสถานการณ์ตอนนี้ นะครับในช่วงหน้าฝนที่จะถึงนะครับปริมาณน้ำจะมีมากกว่าปกติและอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เกิดขึ้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความเป็นชาติ พันธ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูเชิด สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูน โดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูเชิด สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของร่วมกัน